สวัสดีครับ วันนี้มีเรื่องดีมาบอก ข่าวดี จำกันได้ไหม แจ้ขาวหางดำ ของเราไข่แล้ว แจ้ขาวหางดำ ที่สั่งไข่มาจาก Lazada นะได้ตัวหนึ่งอะเราได้มาเป็นตัวเมีย ไข่แล้ว ฟองหนึ่ง เดี๋ยวจะเทียบให้ดูกับไข่แจ้ป่าเหลืองเรา เดี๋ยวจะเอาไข่วางด้วยกัน เห็นไหม ความแตกต่าง ตัวมันเล็กไข่มันก็เล็กเนาะ ซ้ายมือเนี่ยขาวหางดำ ขวามือนี่แจ้ป่าเหลืองเรา ได้ใบหนึ่งแล้ว ดีใจ ส่วนแม่ที่ได้ลูกสิบตัวไปป่าเหลืองเราเนี่ย ตอนนี้ให้กกบาพีมัดล็อกที่สั่งชุดแรกมาสามใบ กับไก่เจ้ป่าเหลืองเตี้ยสามใบ น่าจะไม่มีเชื้อหรอก เดี๋ยวเย็นนี้เดี๋ยวจะลองเอาไปส่องดู ที่สั่งบาพีมัดล็อกไก่ไข่สวยงามนั้นก็ว่าจะให้แม่นี้แหละฝัก ส่วนไก่ดำเทวดาแม่ที่สี่นี้ อันนี้หกใบ แล้วก็อีกใบหนึ่งเอาไปเทียบกันกับไก่แจ้ขาวหางดำ เบ็ดเสร็จแล้วเจ็ดใบ แล้วก็ไก่ดำเทวดาเราคู่กันนะ อันนี้ยังกกอยู่ อันนี้ก็กกบาพีมัดล็อกอยู่สามใบ แล้วก็ไข่เขาเองเจ็ด ดูอีกครั้ง เจ้ขาวหางดำเราได้แล้วใบหนึ่ง ลูกกระจี๊ดเดียว ไปเดี๋ยวเราไปดูลูกไก่ที่เราอนุบาลไว้สามวัน มาดูกันต่อ ไก่แจ้เรา ได้สามวันแล้ว โอ้ย สั่นๆหน่อย นี่ อันนี้แปดตัว มันอยู่ข้างหลังกล้องตัวหนึ่ง เก้าตัว ตัวที่สิบที่ว่าช่วยแกะนั้นไม่รอด อยู่ได้คืนหนึ่ง อ่อนแอจัด อันนี้ได้สามวันแล้ว กลางคืนก็เอาใส่ลังแล้วก็เอาไปใส่หน้ารถปิกอัพ ปิดฝา มีรูหายใจบ้างเล็กน้อย เราก็จะมีไก่เพิ่มขึ้นแล้ว ดูชุดนี้ดิ ชุดนี้ก็โตแล้ว สองเดือนนิดๆ ปล่อยแล้ว ขังไว้แต่ตัวไม่สมบูรณ์เจอกันคลิปหน้านะทุกคน สวัสดีครับแมวก็มา